สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปตัวอักษรสะกดนะครับ ผมก็ถอนไปแล้วนะครับ สิบ บาท อ่ะก็จ่ายปกตินะ นี่ครับถอนไป สาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับ มาเข้ามา สิบ บาทกับ แปด สตางค์ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยผมก็จะแจกอั่งเปาแล้วกันนะครับ ถามว่ายอดไลค์ถึง สิบ ไลค์ไหมไม่ถึงนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมได้เงินจากเพื่อนๆนะครับ คือผมลองกรอกไอ้โค้ดดูละ กรอกโค้ดไปปุ๊บเนี่ยมันมาขึ้นตรงนี้นะครับ ซึ่งมันมานับตรงนี้นะ มันไม่นับตรงนี้ให้นะครับ ก็ค่อนข้างเสียดายเลย แปลว่าเรากรอกโค้ดปุ๊บมันเนี่ยมันก็ยังถอนไม่ได้นะ เออ ก็เลยอ่ะแปลกๆ แต่ไม่เป็นไร มันก็ยังจ่ายอยู่นะครับ อ่ะทีนี้มาดูส่วนของการถอน อันนี้เนี่ยมันถอนได้แค่วันละหนึ่งครั้งนะ อ่ะเดี๋ยวผมถอนกดอีกให้ดูนะครับ อ่ะกดไป มันก็จะขึ้นประมาณนี้เกินจำนวนการถอนวันละหนึ่งครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้ ทีแรกนึกว่าใส่โค้ดแล้วก็จะถอนได้เลย แต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ คะแนนมันมารวมกันตรงนี้ มันรวมคนละส่วนนะ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยก็แยกอีกต่างหากนะครับ การถอนเนี่ยมันนับคะแนนเนี่ยคนละส่วนกันเลยนะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังมี สองแสนหก หกพันสามร้อยสามสิบสอง คะแนนนะครับ อีกอันนึงเชิญเพื่อนนะครับเนี่ยมันก็จะนับ คะแนนแยกกันนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ